สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้ไทยนิวส์ออนไลน์นะคะ จะมาพูดถึงเรื่องราวของคำใบ้ดาราโลกสวยค่ะ ที่ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าดีเจเอกกี้ออกมาพูดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้หลายๆคนค่ะ ก็คงจะสงสัยนะคะว่ามันเกิดเรื่องราวอะไรกันแน่ อยู่ๆคุณอ้นก็ออกมาพูด แล้วมันก็เงียบไป เพราะว่ากระแสก่อนหน้านี้เนี่ยดีเจมดดำเป็นคนออกมาพูดนะคะว่าเนี่ยมีปัญหาก็คืออักษรย่อออ่าง แล้วก็นอนหนูนะคะ มันก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยจับตาดูในเรื่องราวนี้ค่ะหลังจากมีกระแสข่าวของนักแสดงตลกอย่างคุณอ้นศรีพรรณนะคะ เจอไปโยงกับคำใบ้นางเอกแตกหักกับดาราสายฮานะคะ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลออกมาจากเพื่อนสนิทของคุณอ้น นั่นก็คือดีเจเอกกี้นี่แหละค่ะ เจ้าตัวเนี่ยก็ได้มีการออกมาเปิดใจ เล่าถึงเรื่องราวของเพื่อนสุดฮาอย่างสาวอ้นนะคะ บอกว่าคุณอ้นเนี่ยเจอมรสุมลูกใหญ่เลย ซึ่งตัวเองกับคุณอ้นเนี่ยสนิทกัน แล้วก็มีคุณธัญญ่าธัญเรศด้วย รวมไปถึงคุณหน่อยปนัญชิตานะคะ เจ้าของแบรนด์ ซึ่งตัวเองเนี่ยบอกว่า เรื่องราวที่เป็นกระแสอยู่นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วพักใหญ่ด้วยประมาณครึ่งปีได้นะคะ แต่ว่ากับคุณเอกกี้เองเนี่ยตอนนี้ขอไม่พูดอะไร ถ้าหากว่าเจอเรื่องอะไรที่มันไม่เป็นความจริงเนี่ยก็จะออกมาชี้แจงอีกทีนะคะ ในส่วนของเพื่อนสนิทนั่นก็คือคุณอ้นเนี่ยก็ยังมีความลั้นลาไม่ได้เครียดไม่ได้ติดใจอะไรนะคะ ซึ่งคุณเอกกี้เองเนี่ยก็บอกว่าจริงๆแล้วส่วนตัวเองนะไม่ได้ทำตัวลำบากเลย เพราะว่าอยู่ในเหตุการณ์ตลอด เรื่องธุรกิจที่ตัวเองทำร่วมกับคุณอ้นเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ เนื่องจากว่าเป็นคนที่จริตเดียวกันฮาๆเหมือนกันนะคะทำงานด้วยกันได้ ไม่ได้มานั่งตรวจบัญชีจุกจิก มีหน้าที่ถ่ายทำคลิปก็ทำไปนะคะ เงินก็เข้าบัญชีไปค่ะ ซึ่งคุณเอกกี้เองเนี่ยคุณอ้นด้วยแล้วก็คุณธัญญานะคะ ไม่เคยมีเรื่องพวกนี้เลย ทำงานกับพี่อ้นเนี่ยร่วมงานกันมาเป็นระยะเวลาเกือบ10 ปี มองตาก็รู้ใจ คุณเอกกี้บอกนะคะว่าตอนนี้เนี่ยพี่อ้นเองก็ไม่เครียด เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันผ่านไปแล้ว ตัวเองก็อยากจะให้จบตรงนี้ พร้อมกับมีการย้ำนะคะว่าถ้าอยากรู้ว่าพี่อ้นจะออกมาพูดอะไรไหม ให้ไปถามพี่อ้นดู ตัวเองเนี่ยแค่อยู่ในเหตุการณ์เท่านั้น ต้องรอให้พี่หน่อยเจ้าของแบรนด์กับพี่อ้นเนี่ยออกมาเคลียร์ในเรื่องราวทั้งหมดจะดีกว่าค่ะ ก็ ไม่รู้นะคะว่าเรื่องราวนี้เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรต่อไป แต่ตอนนี้เนี่ยเรื่องราวมันก็ยังคงเงียบอยู่ก็ไม่ได้มีใครออกมาพูดอะไรในส่วนไหนนะคะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม